รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี วิทยุ Line in นะฮะสี่ระบบนะครับ ตัวนี้ Toshiba Model TY-CDK5 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะฮะ มีช่องใส่ถ่านด้านล่างนะฮะถ่านหก อ่าถ่าน ประมาณ เก้า ก้อนเบอร์ C อันนี้ไม่ได้รองให้นะครับ ถ่านไม่ได้รองให้นะฮะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ตัวนี้มี Line in ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกได้นะ ต่อจากโทรศัพท์ได้นะครับ เพื่อเข้ามาอัดที่เทป เครื่องนี้อัดจาก ซี ดี ลงเทป วิทยุลงเทป แล้วก็ โทรศัพท์ลงเทป อุปกรณ์ภายนอกลงเทปได้นะฮะ ผ่านช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม ปิดเครื่องนะ ส่วนเปิดเครื่องก็คือเปิดที่ฟังก์ชันเลยนะครับ เปิดที่ฟังก์ชันเลย อย่างเช่น กด เอ ยู เอ็กซ์ นี่เครื่องก็จะติดเลยนะฮะ แล้วเวลาจะปิดเครื่องก็ ปิดตรงนี้นะฮะ ใช้ใช้เฉพาะปิดเครื่องนะครับตัวนี้นะฮะ ส่วนนี้เป็น tuner ตัวนี้แจ้งตำหนินะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม ไม่มีคลื่นนะฮะ แต่ เอ เอ็ม รับได้ปกตินะครับ ย้ำนะครับ เอ เอ็ม รับได้ปกติ เอฟ เอ็ม ไม่มีคลื่นนะฮะ เอฟ เอ็ม ถึงขึ้น เก้าสิบเมกะเฮิรตซ์แต่ไม่มีคลื่น พวกนี้เป็นฟังก์ชัน ซี ดี เทป ใช้ฟังก์ชันเดียวกัน เทปเป็นระบบ push นะครับ ซี ดี เป็นระบบ นะฮะ ใช้ปุ่มเดียวกันนะ อาจจะอันนี้ปุ่ม Record Tape อันนี้ Volume นะครับ อันนี้ ซี ดี อันนี้ เทปนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ ซี ดี นะฮะ เวลาจะเปิดฟังอะไรก็กดตัวนั้นเลยนะครับ กดตามชื่อเลยนะฮะ
วังเรื่องการแพร่ระบาดของ
นะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบ ซี ดี นะ ตัวนี้อ่านเร็วฮะ รองรับทุกแผ่นนะครับ รองรับ Audio Disc นะฮะ รองรับ Audio ซี ดี นะ ไม่รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ รองรับเฉพาะ Audio Disc นะครับนะฮะ อ่านเร็วนะครับ ฝั่งนี้ Volume นะฮะ ครับ ซี ดี รองรับ Audio ซี ดี นะครับ ไม่ได้รองรับ พี สาม นะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้เสียงดีฮะ นะฮะ ตัวใหญ่เสียงดีนะครับ เครื่องเป็นสินค้ามือสองมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับงดดราม่านะครับ Next Track นะครับ Next Track กับกอเทปเนี่ยใช้ปุ่มเดียวกัน เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ อัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ กด Record ค้างไว้นะครับ มันจะเริ่มเพลงใหม่นะครับ จะเริ่มเพลงใหม่ในแท็กนั้นนะครับ ลูกค้าอยากอัดเพลงไหนก็เปิดเพลงนั้นไว้นะ แล้วก็มากด Record เพื่ออัดลงเทปนะครับ
ฝากรอยยิ้มไว้ เป็นกำลังใจให้เธอ
อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังเทปนะครับที่อัดนะฮะเมื่อกี้อัดไปยี่สิบสี่นาทีมีเลขบอกหมดนะครับแล้วเราก็กอมาทางซ้ายนะฮะกดปุ่มตัวนี้ฮะกอซ้ายนะฮะ เลขมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะ นะฮะ
บิณฑบาตยังไม่กลับ
จะเริ่มจากที่เราอัดนะครับ มีตัวเลขบอกหมดเลยนะฮะ สะดวกสบายฮะ เทปสายพานใหม่ก็หน้าก็หลังได้ปกติทุกอย่างนะฮะใช้งานได้เต็มระบบเลยสายพานไม่หย่อนไม่ยานนะครับ แล้วก็กด stop อันนี้ที่เราอัดจาก ซี ดี ต่อมา ต่อไปเราจะ test ระบบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะระบบ Line In นะครับเนี่ยฮะเวลาเราต่อเข้าจะมีคำว่า Line In ขึ้นเวลาเราถอดจะไม่มีนะครับ เวลาเสียบปุ๊บจะขึ้นคำว่า Line In เดี๋ยวผมจะ เสียบจากเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube นะเพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้เลย
ที่ ยี่สิบเอ็ด
นะอันนี้ผมเปิดจากเครื่องนี้นะฮะ
นั้น จะต้องมีคุณสมบัติที่เรียกว่าทักษะศตวรรษที่
กด Record นะครับ
ยี่สิบเอ็ด แต่เมื่อเกิดการทำลายล้างของเทคโนโลยี
เหมือนเดิมใช้เหมือนกันกับ ซีดีเมื่อกี้ครับ
หรือที่เรียกว่าเทคโนโลยี disruption และการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น
ฝั่งนี้รูหูฟังเสียบปกตินะฮะอันนี้
คนที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเช่นนี้ได้
Line in อันนี้ไมค์นะฮะรูที่สามเป็นรูไมค์นะครับ
จึงไม่เพียงแต่จะต้องมีทักษะศตวรรษ
อ่าเดี๋ยวผมจะปิดระบบ Line in นะฮะ แล้วก็ stop ที่ Record นะครับ แล้วก็มาที่เทปนะฮะ แล้วก็กอกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ระบบอัดนี้ทำเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ที่อัดจาก ซี ดี เดี๋ยวสักครู่จะเป็นอัดจาก Line in นะฮะ
เมื่อเกิดการทำลายล้างของเทคโนโลยี
นะฮะ ที่อัดจาก Line in เมื่อกี้นะครับ
หรือที่เรียกว่าเทคโนโลยี disruption และการระบาดของโควิด
ผมถอด Line in แล้วนะฮะ
สิบเก้า นั้น คนที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเช่นนี้ได้ จึงไม่
ต่อต่อไปทดสอบระบบวิทยุนะฮะ
ข้อน้อยเป็นผู้ใช้
วิทยุอยู่ตรงนี้นะครับ
ผู้ใช้ติดตามทางวิทยุทุกวัน
กดอีกรอบจะเป็น เอฟ เอ็ม เนี่ย เอฟ เอ็ม ไม่มีคลื่นเลย มีแต่เสียงซ่านะ จะจูนคลื่นให้ดู ไม่มีเลยนะอันนี้ เอฟ เอ็ม นะครับ อันนี้เป็นตำหนิของเครื่องนี้นะ ส่วน เอ เอ็ม กดอีกรอบหนึ่ง
อ่ะพี่นิคมบอกคุณ
เนี่ย เอ เอ็มได้ปกติ
ก็
เนี่ย เอ เอ็ม รับได้ปกตินะเดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ได้ถวาย ให้เป็น
กด กด Record เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ เอ เอ็ม คลื่นจะเป็นอย่างนี้ฮะ อ่าทดสอบฟังดูนะครับ ที่อัดจากวิทยุนะฮะ ย้ำนะครับวิทยุได้แค่
ไม่เพียงแต่
เอ เอ็ม นะฮะนี่ฮะที่อัดจาก เอ เอ็ม นะครับ ต่อไปทดสอบระบบเทปนะครับ เทปเป็นระบบผลักนะฮะผลักก็คือเขาเรียกพุชนะฮะ ผลักแล้วมันจะออกมาดันเข้าอย่างเงี้ยแต่เป็นระบบคว่ำนะฮะโทษที คว่ำม้วนนะฮะผลักออกผลักเข้านะครับ มันก็จะล็อกเวลากดเข้าไปมันก็จะเด้งออกนะครับ สถานะก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะเริ่มต้นพี สายพานไม่หย่อนไม่ยานเสียงดีมากนะครับตัวนี้นะครับ สายพานใหม่สายพานตึงๆเลยนะฮะเสียงดีครับ
กิน แหนมเนืองที่เมืองชายแดน เกือบมีแฟนสาวยวนจนได้ แอมจ้า เพียงสบตาไวไว หัวใจหนุ่มไทยอ่อนซ้อนนครพนม
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับผม